เรื่องเล่าผี ห้อง สี่ศูนย์สอง ห้ามเปิด ถ้าคุณเคยไปพักหอพักเก่าๆที่มีห้องหนึ่งถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเปิด คุณจะกล้าเข้าไปดูไหม นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับพีช นักศึกษาหญิงปีหนึ่ง ในคืนที่ไฟดับทั้งหอ พีชเพิ่งย้ายเข้าหอหญิงแห่งหนึ่ง ย่านชานเมืองที่ขึ้นชื่อว่าสงบและราคาถูก เธอได้ห้อง สี่ศูนย์สาม อยู่ติดกับห้อง สี่ศูนย์สอง ที่ประตูถูกล็อกจากด้านนอก มีผ้าคลุมและแปะป้ายว่าห้ามเปิด ตอนแรกเธอไม่คิดอะไร จนคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ไฟดับทั้งหอ และพีชต้องใช้ไฟฉายจากมือถือ ขณะที่เธอเดินออกมาหน้าห้องเพื่อตรวจเบเกอร์ เธอสังเกตว่าไฟฉายของมือถือส่องไปยังประตูห้อง สี่ศูนย์สอง เปิดแง้มเล็กน้อย ทั้งที่ตอนเช้า ประตูนั้นยังถูกล็อกสนิท พีชใจเต้นแรง แต่ความอยากรู้มันมากกว่า เธอเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็เอื้อมมือไปเปิด ภายในห้องมืดสนิท มีกลิ่นเหม็นอับและอากาศเย็นผิดปกติ พีชกวาดไฟฉายไปรอบๆ ก็พบว่ามีเตียงไม้เก่าๆอยู่กลางห้อง และมีบางอย่างคลุมอยู่บนเตียง เธอเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็ค่อยๆดึงผ้าคลุมออก ทันใดนั้น ไฟดับ พีชรีบหันหลังกลับและพุ่งออกจากห้อง แต่ประตูห้องกลับปิดป้างใส่เธออย่างแรง เธอเคาะประตูอย่างบ้าคลั่ง เรียกให้คนช่วย เสียงฝีเท้าดังรอบๆห้อง ราวกับมีคนเดินวนไปวนมา เสียงหัวเราะเบาๆดังอยู่ตรงมุมห้อง และเสียงกระซิบว่า เธอเห็นแล้ว ต้องอยู่ด้วยกัน ทันใดนั้น ไฟก็กลับมา พีซอยู่หน้าห้อง สี่ศูนย์สอง ที่ปิดสนิทเหมือนเดิม ตอนเช้า พีซรีบไปถามเจ้าของหอว่าห้อง สี่ศูนย์สอง เคยเกิดอะไรขึ้น เจ้าของเงียบไปสักพักแล้วพูดว่า ตอนแรกไม่อยากบอก แต่ถ้าเธอเห็นแล้วก็ควรรู้ไว้ เมื่อห้าปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งฆ่าตัวตายในห้องนั้น เพราะถูกคนรักทิ้ง ตั้งแต่นั้นมามีคนเจอดีไม่มีใครกล้าเช่าอีกเลย สุดท้ายจึงล็อกห้องไว้อย่างที่เห็น พีชไม่พูดอะไร รีบเก็บของและย้ายออกภายในวันนั้นทันที แต่ทุกวันนี้เวลาผ่านไป พีชยังจำได้ดีว่า คืนสุดท้ายก่อนย้ายออก ประตูห้อง สี่ศูนย์สอง มันแง้มออกเองอีกรอบ เรื่องราวที่คุณได้ฟัง เป็นเรื่องจริงที่ถูกเล่าต่อกันในหมู่นักศึกษารุ่นก่อน จะเชื่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในความมืด คืนนี้ คุณจะกล้านอนเปิดไฟไหม